สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาบอกเพื่อนๆในเรื่องของเว็บไซต์ที่ใช้ตรวจสอบนะคะสำหรับสิทธิมาตรการเยียวยานะคะ กลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ หรือเชื้อโควิด-19 นั่นเองค่ะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ โควิดนะคะ .m แล้วก็จะมีขีดกลางนะคะ society go นะคะ .th นะคะ ตามที่ขึ้น ในจอหน้าจอนี้เลยค่ะ ก็ สิ่งที่จะต้องดำเนินการนะคะ ง่ายมากนะคะสำหรับเว็บนี้ก็คือคีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้าไปได้เลยนะคะ กดตรวจสอบสิทธิ์นะคะ สำหรับหมายเลขบัตรประชาชนนี้นะคะ ก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากได้รับเงินเยียวยาจากหน่วยงานอื่นแล้วนะคะ ซึ่งก็ลองตรวจสอบดูนะคะ ถ้า เราตรงตามเงื่อนไขนะคะ เราก็จะได้รับการเยียวยาเงินในกลุ่มของเปราะบางนี้นะคะ ก็ 3000 บาทค่ะ สงสัยนะคะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรไว้ ให้เราโทรเข้าไปสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิจากเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็เรื่องของเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะคะ หรือสิทธิจากเบี้ยความพิการนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ